สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน วันนี้นะคะก็พี่น้องมาใส่บาตรตักบาตรด้วยกันค่ะ มีครูพันธ์มีน้องเจนใจ มีป้าจอย พี่สาวป้าทองจันทร์แล้วก็พี่สาวใหญ่ คนโตก็คือป้าดอกล่ามค่ะ อันนี้ก็คือพี่น้องพี่น้องสสี่คนเลยค่ะ ครอบครัวครูพันธุ์คุณพ่องามชมชื่นแม่ช่ำชมชื่นมีลูกสาวสี่คน วันนี้ก็มาตักบาตรร่วมกัน รวมกับครูฤทธิ์ด้วยลูกเขยอีกหนึ่งคนค่ะ วันนี้ก็มีความสุขใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาตักบาตรเนี่ยค่ะ กับข้าวก็จะมีเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวที่คุณครูพันธ์ทำแล้วก็แคบหมูที่คุณครูพันธ์ทำค่ะ แล้วใส่ด้วยกันค่ะทำบุญด้วยกัน แล้วก็สาธุก็ส่วนบุญก็นี่แหละค่ะทำบุญด้วยกันให้คุณพ่องามชมชื่นแม่ช่ำชมชื่นได้รับส่วนบุญน้าแดงทั้งครอบครัวเลยค่ะ แล้วก็จะได้บุญกุศลด้วยกันทั้งหมด เพราะว่าอ่าเป็นครอบครัวเดียวกันตักบาตรด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็คนหนึ่งก็ทำกับข้าวหุงหาอาหาร ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุขนะคะพี่น้องมาตักบาตรนำกันได้ค่ะ พระกำลังมาแล้วค่ะ พระพระมาทั้งหมดสองรูปพี่ฤทธิ์ถ่ายไกลๆให้เห็นพระหน่อยสองรูปนู้นไกลๆหน่อยค่ะ
หมาจะตาย
อ่า พระกำลังมาสองรูปแล้วค่ะนู้นนะคะ พระสองรูปทุกวันนะคะพระจะมีสองรูป ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกกำลังใจทุกภาคส่วน ทุกงานทุกอาชีพที่ท่านเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะ มาเยี่ยมชมในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นนะคะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ตุลากัน พอมีพออยู่พอกินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ การดำรงชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ คนบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาให้สวน แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยค่ะ คือมีพ่องามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นเป็นต้นแบบค่ะ แล้วก็มีชีวิตน้องแมวน้อยๆป่วย ที่ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูทุกวันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาติดตามมากดไลค์มากดแชร์นะคะ อันนี้ก็ทำกับข้าวมาตักบาตรร่วมกัน มีความสุขหลายค่ะเมื่อนี้ที่ได้มาทำบุญกับพี่สาวน้องสาวนะคะ มีความสุขมากๆพระกำลังมาใกล้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะปะเราสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ